ยักมากเลยนอ้นองน้องยากมากเลยยากมากเลยรู้เขาจะถ่ายรูปยักมากเลย,เคยแค้กขา้าใหญ่เลยตุวยใหญ่เลยคันนี้ไม่มีวันวานหรอี่เลยนะเอ็กเด็กคนเมื่อกี้มันไปไหนวะฮะยักมากกินข้าว เป็นป้าเปหมด,หดมถ่ายวดีอเถ่ายให้ตาเขาดจูจ้าจ้าฮนอมไม่ไนเยเื่อมะเปลวมะเอาเปลวมาขามใจโดย มามมันแล้วขนม้าวอะไรนไ้วาไข่วาหน่มว่ะไข่วาหนุ่มไข่วา่าจาเข้าปากนะนี่มันลำบากจริงๆเี้ โอ้โหปากเปิดหมดแล้าวฮอกินเนี่ยอะตีตั้มเถิดเถิดตีจ้ะพี่มีลูกมีลูกี่อ่ะอือผูหลงมิ้งเนี่ยนกีไตู้้กเอ๊ขนมกินนะอุ้มอยู่อะไรก็กินข้าท่าู้ิ้ง ไม่ว่าใครวน่ม,ม,ม,มนุ่มน่มนนว่าละลูกดาดหมดอีกแประเนทศต่อแล้วแม่เดี๋ยวมันก็ไม่อยอมสักกินเยอะข้าวอีกกว่าล่ะ Mình đó, nó phải kìm Mình <laughs> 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 Terima kasih telah menonton! ขอยังขอแล้วนะบุรีมีันเรื่องสองลูกเดีจ้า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 ีจ้าเอาไปแช่เดาน้ปั๊บั๊้นิ่มนิ่มเฮ้ย